เจ๊จริง จริงจริง เด้อ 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 พี่ซิ่งนะครับ เด้อ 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 น้องเป็นคนเชียร์นะครับ จริง ดึง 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 คนไม่เคยใส่รองเท้าเหรอ อ่ะ พี่มาอีกแล้ว พี่มาอีกแล้ว ไม่เป็นไร อ่ะ อุ้มจับน้องขึ้น อ่ะ ลุกขึ้น อ่ะ มา จริง อ่ะ มาเร็ว อ่ะ ปั่นให้น้องดู จริง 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 คนไม่เคยใส่รองเท้านะครับ <laughs> คนไม่เคยใส่รองเท้านะครับ เด้อ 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 อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เออ เออ นี่ บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายพี่ บาย บ๊ายบายคุณตาเหรอ พี่ก็ยกล้อใหญ่เลย ดู ดู ดูพี่ พี่นะ มาดูพี่ ดูพี่ พี่มาอีกแล้ว บิ๊กไบค์ บิ๊กบอสมาเลย เสือ เสือ
เสือ